สวัสดีครับ คลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ ตัว Mazda 2 ที่เป็นดีเซลนะ ตัวดี โอเค มาดูรายละเอียดก่อนเลยว่าอะไหล่เนี่ยมีอะไรราคาเท่าไหร่บ้าง ก็ของที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ดีเซล ที่จะใช้ของแท้ว่ามันจะโอกาสรั่วซึมเนี่ยมันจะน้อยนะครับ แล้วก็แหวนรอง แหวนรองน็อต นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ 5.1 ลิตรนะครับสำหรับดีเซล แล้วก็จาระบี ราคาเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ ตรงนี้ นะครับ ตัวน้ำมันเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 1,785 บาท ยังไม่รวมแหวนนะ เขาจะมีราคาแหวน ไส้กรองเนี่ยอยู่ที่ 220 บาทนะครับ แล้วก็แหวนรองเนี่ย 15 บาท ก็เปิดฝากระโปรงก่อนเลยนะครับ ทีนี้ก็ เอามือดันครับไปทางขวามือ นะครับ โอเค แล้วก็เกี่ยว หลังจากนั้นเนี่ยก็ดึงก้านนี้ขึ้นมา ดึงทิ้งไว้ก่อน แล้วก็หมุนฝานี้ ทิ้งไว้ก่อน แต่ไม่ต้องยกออกนะครับ เดี๋ยวตัวอะไรเข้าลงไป เพื่อให้อากาศเนี่ยมันระบายได้นะ ทีนี้เราก็เริ่มไปข้างล่างละ ทีนี้ก็มาที่ข้างใต้รถนะครับ มันจะมีตำแหน่งให้ไขน็อตออกนะครับ คือเราต้องถอดฝาครอบออกก่อน ก็จะมี ตรงนี้เป็นกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ต้องถอดน็อตตัวนี้ออก นี่ครับ น็อตตัวนี้ แล้วก็ จะเป็นแผ่นข้างใต้นะครับ ตรงนั้น แผ่นนี้ถอดออก แล้วก็สไลด์นะครับ ก็ใช้ เป็นบล็อกเบอร์ 8 ครับในการไข พอเราถอดแล้วนะครับ จะเป็นแบบนี้ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทางนู้นข้างหน้า เป็นช่องว่าง ก็ตัด พวกแกลลอนหรืออะไรก็ได้นะครับ ใส่น้ำมันเครื่อง ซึ่งแกลลอน 5.1 ลิตรเนี่ยไม่พอแน่นอน เพราะเครื่องดีเซลเนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะเพิ่มนะครับ ก็ทำที่ดินก็จะง่ายกว่าหรือใช้แกลลอนที่ไซส์ใหญ่กว่านะครับ เพราะหกแน่นอน ส่วนประแจที่ใช้ไขเนี่ยจริงๆต้องเป็นหัวจีบนะครับ แต่ก็ใช้ประแจหกเหลี่ยมก็ได้ครับ แก้ขัดได้ ทีนี้ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เป็นตัว น็อตที่ใช้ไขออกนะครับ โอเค ทีนี้ก็ที่ถอดกรองนะครับ ก็จะซื้อเป็นตัวแบบนี้มา ไม่ต้องเป็นเบอร์พอดีนะครับ เพราะว่าเวลาหมุนมันจะหนีบนะ สมมติเวลาหมุนออกครับ มันจะหนีบฟึบแล้วก็ออกได้นะครับ โอเค คราวนี้เราก็หมุนออกมานะครับ แล้วก็เช็ดให้เรียบร้อย นี้เราก็ถอดแหวนเก่าออกนะครับ แล้วก็เช็ด ปกติผมก็ใช้ผ้าก็ได้กระดาษก็ได้ครับ อันนี้ใช้กระดาษเช็ด เช็ดเสร็จปุ๊บก็ เอาจาระบีครับป้ายหน่อย
50 บาท
โอ้ย
2,400
แล้วก็เอาแหวนรองนะครับใส่
ขึ้นเป็น50 บาทเป็น2,400
ลดให้100ไม่คุยเลยว่า ลดได้ไหม
นะครับ
ไม่ไปเลย
แหวนรองใส่ไป
ซื้อเลยตั้งใจมาซื้อกูไม่สน
ซื้อเลยบอกว่าเด็กข้างบ้านบอกว่า
ทีนี้แกะมาครับ มันจะแห้งนะครับ ถ้าเป็นโตโยต้าเนี่ยจะมีจาระบีให้เลยนะ ชุ่มมา แต่เนี้ยในกล่องข้างกล่องเขาเขียนไว้นะครับ ให้เราเอาจาระบีทาเพิ่ม
บ้านยายอ่ะ
เพราะถ้าไม่ไปทาเนี่ย ลูกยางอาจจะฉีกขาดนะ หรือว่ามัน เกาะมันไม่ยอมลื่นไปนะครับ
ผู้ใหญ่ด้วยหรือไงไม่รู้อ่ะ
เราก็เลยต้อง ทานะครับ ไม่งั้นมันจะรั่วนะครับ ทา
แล้ววันนั้นเขา
แล้วก็หมุนกลับไปข้างในเลย ใช้มือหมุนก็พอครับ มือแล้วก็
เสียไอ้
กับตัว
ขายน้ำมันตรงนี้เกลียว
กระดาษทรายจับก็ได้
นี่ไปเลย
อันนี้นะครับ ก็คือเจาะน้ำมันเครื่องเนี่ยให้เป็น2รูอย่างนี้ จะทำให้ไม่กระเฉาะนะครับ แล้วก็ เทใส่ลงไปเลย
แม่ค้างเลยคนค้างเลยไม่เบาเลย เครื่องนี้สั่นสะท้านว้าว
นี้พอเราติดเครื่องทิ้งไว้ครับ เราก็ต้องมาเช็คดูนะว่าน้ำมันเครื่องมันได้เปล่า น้ำมันเครื่องเนี่ยเวลาเราเติมไม่ต้องเติมให้หมดสนิทนะครับ ลองมาเช็คดูก่อน ก็รอให้เครื่องดับสักพักนะติดเครื่องทิ้งไว้สักพักนึง แล้วก็ ดับทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ แล้วมาเช็คกัน เช็ดให้เรียบร้อย ไม่มีอะไร แล้วก็ นี่เราก็จะเห็นแล้วแถบอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้ อยู่ในระดับที่โอเคแหละ อยู่ระดับนี้ เวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เวลาน้ำมันเครื่องใกล้ใจเนี่ย มันจะขึ้นมาถึงกากบาทเลย แปลว่าน้ำมันเครื่องเนี่ยมันล้นเกินแหละ ล้นเกินจากน้ำมันดีเซลตอนมันเผาล้างหัวฉีดล้างเขม่านะครับ มันจะเกิดน้ำมันเครื่องในสะสมลงไปข้างล่าง อย่างเงี้ยต้องเปลี่ยนแหละ แล้วก็ตอนนี้ได้ละ ทีนี้ส่วนอื่นที่เราต้องดูด้วยเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองเนี่ยก็คือ น้ำกลั่นนะครับ เติมน้ำกลั่น เช็คน้ำกลั่น เช็คกรองอากาศ เช็คกรองแอร์นะครับ แล้วก็เช็คน้ำปัดน้ำฝนนะครับ เติมให้เรียบร้อย สำหรับคลิปนี้เนี่ยเราก็จบแค่ตรงนี้ครับ